เกิดมาก็ทุกข์แล้ว โดยหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ประโยคที่ว่าเกิดมาก็ทุกข์แล้วนั้น ประโยคนี้ไม่ใช่คำสาปนะครับ แต่คือความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ตั้งแต่ปฐมเทศนา ทุกลมหายใจของการเกิด ย่อมพ่วงมาด้วยความแก่ ความเจ็บ และความตาย ไม่ว่าคนจน หรือว่าคนรวย ไม่ว่าผู้มีอำนาจ หรือผู้ต่ำต้อย ล้วนหนีไม่พ้นกฎนี้ทั้งนั้น การเกิดจึงเป็นเหมือนประตูที่เปิดให้เราก้าวเข้าสู่วงล้อแห่งทุกข์ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสทอง ที่เราจะได้เรียนรู้พิจารณา และปฏิบัติเพื่อหาทางพ้นทุกข์ให้ได้ด้วยตัวเราเอง เรามารับฟังเสียงอ่านพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ซึ่งท่านได้แสดงไว้ในวันปฏิโมกข์ 8 กันยายน 2519 จากหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพ พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร 21 มกราคม 2521 เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย พวกเราการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา เราก็ประสบมาแล้ว สิ่งไรเป็นพระพุทธศาสนา พุทธะคือความรู้ ชาติคือความเกิด นิพพากันให้รู้จัก รวมแล้วก็คือตัวเราทุกรูปทุกนาม นี้เป็นพุทธศาสนา ศาสนาเป็นเครื่องแก้ทุกข์ และศาสนาเป็นเครื่องดับทุกข์ และเป็นเครื่องชำระทุกข์ นี่เราทั้งหลาย ทุกข์มันอยู่ที่ไหนเรา อะไรเป็นทุกข์ ให้พากันรู้จักทุกข์ ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ท่านบอกว่า อิทังโขปนภิกขุ ทุกขังอริยสัจจัง มีดังนี้ภิกขุเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัจจังของจริง ธรรมะคืออะไรเล่า ชาติปิทุกขา ทุกข์คือความเกิด พากันพิจารณานี้ให้มาก ภาวิโต พหุลีกโต ทำให้มาก พิจารณาให้มาก พิจารณาซึ่งความเกิดนี้ เมื่อเกิดมามันเป็นทุกข์นัก เกิดเป็นตัวเป็นตน เกิดเป็นหวัด เป็นไอ เป็นไข้ เป็นหนาว เกิดวุ่นวาย เกิดเดือดร้อน มันเป็นทุกข์นะ ให้พิจารณากองทุกข์ ทุกข์เพราะเหตุใด เพราะจิตใจของเรามันฟุ้งซ่าน จิตของเรามันก่อภพก่อชาติ ชาติคือความเกิด ก่อกรรมก่อเวรก่อภัย สิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ที่กล่าวมา ให้รู้จักพากันเห็น เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็จะไม่เกิดอีกต่อไปแน่ เกิดกรรมเกิดเวร เกิดทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่โทษของมัน วุ่นวายเดือดร้อน พากันให้รู้จักอย่างนี้ ให้รู้จักทุกข์คือความเกิดนี้ ตัวราคะ ตัวโลภะ ตัวโทสะ ตัวโมหะ นี้เป็นทุกข์ พากันหมั่นทำความเพียรพิจารณานี้ เหตุนี้เราทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังและพากันรู้แล้ว และอันหนึ่งให้พากันดู และให้พากันปฏิบัติ และให้พากันพิจารณา เมื่อเราทำเราปฏิบัติ เราพิจารณาแล้ว มันก็แก้ได้ เดี๋ยวนี้มันแก้ไม่ได้ ก็เพราะเราไม่ได้ภาวนา และเราไม่ได้พิจารณา เมื่อเราพิจารณาเห็นแล้ว มันก็แก้ได้ นี้เราไม่ได้พิจารณาแล้ว ก็เลยไม่ได้แก้ ได้ยินได้ฟังแล้วก็แล้วไป ได้ยินก็แล้วไป ไม่ได้นำไประลึก คิดตรองในจิตใจของเรา ว่ามันจริงหรือไม่จริง จิตนี้เมื่อเห็นแล้วก็ถอนราคะ ถอนโลภะ โทสะโมหะ อวิชชาตัณหาอุปทาน ภพชาติ เหตุนั้นเราต้องปฏิบัติของเรา ทำให้มาก พิจารณาให้มาก ฝึกให้มาก อันนี้ทุกข์ที่สองเข้ามาอีก ชรา ความเฒ่าแก่ชราคร่ำคร่า ความชำรุดทรุดโทรม เราทั้งหลายก็ชำรุดทรุดโทรมไปทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที ไม่มีใครที่จะเจริญก้าวหน้าไปได้ เห็นแต่ความชำรุดไป ชำรุดไป ดูสิ เราเกิดมา ปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้องของเรา เกิดมาเห็นแต่ความชำรุดทรุดโทรมไปหมด ไม่เห็นว่ามันจะเจริญขึ้นไปได้ นี่แหละความชำรุดทรุดโทรม ก็พิจารณาเห็น ความแก่นี่เป็นทุกข์แน่ เราทั้งหลายถ้าอยากจะพ้นทุกข์ ทิ้งตนอันนี้ มันเห็นอย่างนี้ มันก็ถอนราคะได้ ถอนโลภะ โทสะ โมหะ อวิชชาตัณหาอุปทาน ภพชาติ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า ยังสละราชสมบัติได้ ดังนั้นให้พากันเพ่งดู และกระทำปฏิบัติ ในคำสอนท่านก็ว่า พยาธิ ความเจ็บไข้ด้วยพยาธินี้ ยิ่งทุกข์ เจ็บหูเจ็บตา เจ็บตนเจ็บตัว เจ็บท้องเจ็บไส้ ตามเนื้อตามตัวของเรา กล้ามเนื้อนะ เป็นหวัด เป็นไอ เป็นไข้ เป็นหนาว ทุกข์เราก็รู้อยู่แล้วทุกคน เมื่อเราเห็นสิ่งนี้ว่าเป็นทุกข์แล้ว เราก็ไม่หลงในรูป ในโลกอันนี้ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่เห็นอันนี้แล้ว ก็หลงในรูป หลงในโลกนี้ เวียนว่ายตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด อยู่นี้สักกี่กับกี่กัน อนันตชาติมา ให้พิจารณา อารมณ์สัญญาของเราทุกวันนี้ ถ้าเราคิดไปหน้า มันไม่คิดไปหน้า มันคิดของเก่า หมุนเวียนเปลี่ยนอยู่พอปานนั้น อารมณ์ก็ไม่ใช่อารมณ์ใหม่ ของเก่า สิ่งใดเรายังไม่รู้ เราไม่ได้ยินได้ฟัง ได้เห็นแล้ว เรายังไม่ได้คิดดอก คิดของเก่าดูสิ ทุกคน สิ่งใดไม่เคยได้ยินได้ฟัง มันไม่คิดหรอก คิดแต่ของเก่า เราเข้าใจ เราคิดไปหน้า ที่จริงของเก่าทั้งหมด ให้พากันพิจารณา ให้มันรู้มันเห็น เมื่อเจ็บไข้ ด้วยพยาธิเกิดขึ้นหนักเข้าหนักเข้า ก็นึกถึงความตาย ให้พากันพิจารณาในสี่ข้อนี้ นำไปพิจารณาเพื่อเหตุใด เพื่อให้ถอนราคะ ความกำหนัดยินดี ถอนโลภะ ความโลภ ทะเยอทะยาน อยากโน่นอยากนี่ เพื่อจะถอนความโกรธ เพื่อจะถอนโมหะความหลง อวิชชาความหลงนี้ พิจารณานี้ก็ทำความเพียร เดินจงกรม นั่งสมาธิ ภาวนา ทั้งกลางคืนกลางวัน ในศาสนาท่านว่า อากาลิโก ไม่เลือกกาลเลือกเวลา ฤดูเป็นอย่างนี้หมด ทีนี้ คนว่าเป็นอรหันต์อรหันต์ไม่มี พระโสดาสกิทาคา อนาคาไม่มี จะมีได้อย่างไร ของเราไม่ได้ปฏิบัติให้ถึงโสดา มันก็ไม่เป็นพระโสดา มันไม่เข้าถึงสกิทาคา ก็ไม่เป็นพระสกิทาคา เราไม่เข้าถึงพระอนาคา มันก็ไม่เป็นพระอนาคาได้ เราไม่เข้าถึงพระอรหันต์ มันก็ไม่เป็นพระอรหันต์ มันเป็นอย่างไรเล่า ว่าศาสนาหมดคราวหมดสมัย มันหมดที่ไหน มรรคผลก็ยังมีอยู่ สวรรค์นิพพานมีทั้งนั้น ที่อธิบายเกิดแก่เจ็บตาย มันหมดคราวหมดสมัยที่ไหนเล่า ทุกข์ทั้งหลาย เมื่อทุกข์ยังมีอยู่ตราบใด ศาสนาก็ยังมีอยู่ตราบนั้น เพราะศาสนาเป็นเครื่องแก้ทุกข์ เราจึงต้องอธิบายความอันนี้ให้มาก ทำให้มาก ดังนี้พวกเราไม่ค่อยทำ จิตวุ่นวาย ฟุ้งซ่าน ทะเยอทะยาน นี่ถ้าเราไม่เห็นอันนี้แล้ว ที่อธิบายมานี้แล้ว มันก็ไม่หลง ต่อไป ต่างคนต่างประกอบความเพียร หาความวิเวก หาความสงบ อารมณ์สัญญาของเรา เมื่อเรานั่งสมาธิต่อไป ถ้ามันไม่สงบ มันคล้องอะไร มันคาอะไร มันหลงอะไร เราก็ตามรู้ตามเห็นนะสิ ให้เข้าใจ ไม่ใช่นั่งหลับหูหลับตาเฉยๆ จะอยู่ก็อยู่ จะกินก็กิน จะไปก็ไป จะบวชก็บวช เห็นเขาบวชก็อยากบวช มันเป็นอย่างนั้น ให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ในตัวของเรา มันจึงจะเชื่อ ทุกข์ทั้งหลายถ้าเราไม่เห็นแล้ว มันก็ไม่เชื่อ ได้ยินแต่เขาว่า พระโสดา ได้ยินแต่เขาว่า เราก็ให้มันเป็นบ้างสิ ให้มันรู้เสียบ้างสิ เป็นอย่างไร ท่านจึงจะสัญโยชน์ สัญโยชน์10 อย่าง สัญโยชน์3 อย่าง ละสักกายทิฏฐิ เหตุใดเมื่อเราพิจารณา เห็นความเกิดแก่เจ็บตายแล้ว มันก็ละ มันก็ละ ไม่เป็นตัวเป็นตน สัตว์บุคคลเราเขา ไม่เป็นผู้หญิง ไม่เป็นผู้ชาย ไม่เป็นพระ ไม่เป็นเณร เป็นที่ไหน น้ำมูกน้ำลายก็ดูสิ กรรมฐาน มูลกรรมฐาน อุปัชฌาย์ท่านก็สอน เพ่งพิจารณาของที่มีอยู่แล้ว อย่าไปหาของไม่มี มันเป็นตัณหา ตัวไม่มีที่เราติด เราหลงอยู่นี่แหละ นี้จิตเราหลงอยู่เดี๋ยวนี้ เราหลงอะไร เราคล้องอยู่ที่ไหน เราคาอะไรอยู่ นำอันนี้เข้าพิจารณาฌานและวินิจฉัย สิ่งนั้นมันให้พ้นจากทุกข์หรือยัง มันให้พ้นเกิดแก่เจ็บตายไหมล่ะ สิ่งเหล่านั้น มันก็ไม่ยากหรอกการศึกษาเล่าเรียน และการพิจารณายถาภูตัง ญาณทัสนัง ความเป็นอยู่อย่างไร ก็ดูสิ่งที่เป็นอยู่ จิตใจของเรามันก็ได้รับความสงบหรือไม่สงบ พิจารณาเท่านั้น มันไม่สงบเพราะอะไร เราก็สาวหาเหตุหาผลเบื้องต้น เบื้องปลาย ให้มันรู้จัก มันไม่สงบให้รู้จัก ต้องการความสงบนี้แหละ พากันประกอบความเพียรนี้ เราอยู่กันต่างคนต่างอยู่ อธิษฐานในอาวาสนั้น3 เดือน ในระยะเข้าพรรษามานี้ จิตของเราก้าวหน้าหรือถอยหลัง เราก็เพ่งดูสิ ด้วยอุบายปัญญา ความรู้อะไรแน่ มันหลงอะไรอยู่ ข้อนี้ให้พากันพิจารณามากๆ หรือมันขัดข้องอะไร มันคาอะไร หรือขาดตกบกพร่องอะไรในจิตใจของเรา เราก็มาฟังไว้ ศีลของเรายังบริสุทธิ์อยู่หรือ หรือเต็มบริบูรณ์อยู่ หรือขาดตกบกพร่องตัวใด ทุกกฎใด เราก็รีบแก้ไข ชำระ เป็นอย่างนี้ เมื่อศีลของเราบริสุทธิ์แล้ว มันก็เกิดผลคือสมาธิ จิตของเราก็ตั้งมั่น สมาธิบริสุทธิ์แล้ว มันเกิดผลคือปัญญา ปัญญาคือความรู้รอบในกองสังขาร เมื่อปัญญาบริสุทธิ์แล้ว เกิดผลคือความวิมุตติ แปลว่าหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย หลุดพ้นจากสมมุติทั้งหลาย จิตก็เป็นวิมุตติ หลุดพ้นหมดโลกอันนี้ ดูเอาสิ ให้พิจารณาพระโสดา ท่านก็ละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉา ละสีลัพพตปรามาสดูสิ สักกายทิฏฐิ ความไม่ถือเป็นตัวเป็นตน สัตว์บุคคล มันถือตรงไหนเล่า มันเป็นได้ยังไง ก็เพ่งพิจารณาให้มันรู้ มันเห็นธรรม ข้อปฏิบัติเมื่อเราเห็นแล้ว วิจิกิจฉาความสงสัย จะเป็นโน่นเป็นนี่มันก็ไม่มี เหตุนี้จึงพากันให้เข้าใจต่อไป ศีลพัตตปรามาส การลูบคลำในศีลในธรรม ในสุขในทุกข์ มันก็ไม่มีการลูบคลำ ทุกข์จริงๆ สุขจริงๆ ดีจริงๆ ชั่วจริงๆ มรรคผลมีจริง ความพ้นทุกข์มีจริง ทุกข์มีจริง นี่ล่ะ เชื่อมั่นในจิตใจของเรา ก็เริ่มใส แล้วเข้าสู่มรรคในเบื้องต้น ให้พากันหา เข้าใจไหมเล่า อธิบายเท่านี้ จำได้ทุกคนแล้วยัง พากันอบรมบ่มนิสัยของเรา ถ้าเราไม่ฝึกหัดตน เราไม่ทรมานตน ใครจะทรมานให้ ในธรรมคุณ ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ เราเป็นมนุษย์แล้ว ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง ควรสั่งสอน เป็นสัตว์สั่งสอนเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ได้สั่งสอนเป็นเทวบุตรเทวธิดา เป็นเทวบุตรเทวธิดา สั่งสอนเป็นพระอินทร์พระพรหม เป็นพระอินทร์พระพรหม สั่งสอนเป็นพระนิพพานนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าท่านละวัฏสงสารได้ ถ้าเราไม่ฝึกหัดตนก็ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันไม่ฝึกหัดตน มันไม่ทรมานตน หัตถาจารย์ อัศวาจารย์ ทรมานช้าง ทรมานม้า ช้างตัวใดไม่ได้ฝึกหัด ก็ใช้การใช้งานไม่ได้ ม้าตัวใดไม่ได้ฝึกหัดก็ใช้ไม่ได้คือกัน นี้เปรียบเหมือนการงานของเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่ได้ฝึกหัดไว้ ก็ทำไม่เป็นแน่ ต้องฝึกหัดและทรมาน ได้ยินได้ฟังแล้ว โอปนยิโก น้อมเข้าไปพิจารณา ให้มันเห็นจริงแจ้งประจักษ์ในตัวของตน ปัจจตัง รู้เฉพาะตน ถ้าตนไม่รู้ คนอื่นจะสอนเท่าไหร่ จนปากเปียกก็ไม่เข้าใจ ตนเป็นแล้วไม่ต้องสอนลำบาก พระพุทธเจ้าผู้ใดสอนท่าน ท่านก็ทรมานท่าน ฝึกหัดท่าน อบรมท่าน นั่นพระองค์เป็นบรมครูเรา เอาพระพุทธเจ้าเป็นบรมครู ไม่เอาผู้อื่นเป็นในที่แบบฉบับ และเป็นบรรทัดฐาน เอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึก ที่กราบที่ไหว้ พระบรมครูเราทำอย่างไร เราก็ต้องทำอย่างนั้นสิ มันจึงจะเป็นไปได้ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นแล้ว มันก็ไม่เป็นสิ เข้าใจไหมเล่า เท่านี้พากันได้ยินได้ฟังแล้ว พากันนำไปประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดบ่มตน เป็นไปในคำสั่งคำสอน แต่นี้ต่อไป พวกเราจะประสบแต่ความสุขความเจริญ เมื่อเราเห็นความจริงว่า เกิดมาก็ทุกข์แล้ว ใจของเราจะไม่หลงไปกับความสุขชั่วคราว ไม่ท้อไม่แท้กับความทุกข์ที่เข้ามากระทบ แต่จะรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท และหันมาปฏิบัติธรรม เพราะหนทางเดียวที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ ไม่ใช่การหนี แต่คือการเข้าใจและปล่อยวางมัน อย่างถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เราไม่ได้หนีความทุกข์นะครับ เราหนีความทุกข์ไม่ได้ แต่เรารู้เท่าทันความทุกข์ได้นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ